สวัสดีครับวันนี้พามาดูไททันปีสิบห้านะครับสิบสี่คันนี้สิบสี่ สิบเกือบสิบห้า เครื่องนี่นิ่มจัดเลยนะครับ เครื่องดีเลยแหละกาวเดิมไม่แกะ รถไม่มีชนหนักนะครับ แต่สีมันไม่สวยครับตีทั้งคันครับทำสี อย่างเงี้ยครับมันเป็นรอยบุบรอยอะไรเยอะ ภายในก็ สกปรกโสโครกหน่อย ไม้สองแสน ยังแต่ก็ยังพอได้ครับมีขาดตรงนี้ครับ ไปดูรอบคันกันครับ เครื่องดีนะสตาร์ทติดง่าย เนี่ยฝาท้ายก็บุบบุบบี้บี้หน่อย ต้องเอาไปทำสี ส่วนรถขี่ดีนะครับ ช่วงล่างไม่มีดัง เครื่องนิ่มๆจัด สนใจดูรถลาดกระบังนะครับภาษีหกแปดนะคะนี้ไม่ขาดเลย